สวัสดีครับบ่าวเหนือมากินปลาเที่ยวครับ เอาอีกแล้วครับ สาวอีสาน ตำมะละกอตำฮุงครับ หรือว่าตำก๋วยเตี๋ยวได้แล้ววันนี้ จักอย่างเป็นอย่างงูอีสาวอีสานทำวันนี้อันนี้อย่างนี้
อันนี้เป็นเฮ็ดปลาทูเค็ม
อ๋ออันนี้ปลาอย่างเพราะปลาซาบินั่นเหรอ
ปลาซาบ้าคนนี้นี่
โอปลาโอปลาซาบะขอโทษครับผมว่าปลาซาบิปลาซาบะเอามาทำปลาทูเค็มครับสาวอีสาน
เราไหลปลาซาบิ
สาวอีสานวันนี้เฮ็ดให้กินก็
ตำมะกอ
ตำปะกอครับตำมะละกอตำมะละกอตำส้มครับส้มสำ ครับ นึ่งปลาดุกจ้ะ
ปลาดุก
อันนี้เหรอ
ปูหน่อไม้
โอ้นี่อุหน่อไม้ถ้าเป็นภาคเหนือก็ต้มหน่อไม้ใส่ยานางเลยเหรอ
อ้าวต้มหน่อไม้ใส่ยานาง
อ๋อต้มหน่อไม้ใส่ยานางครับวันนี้เอามาแอม บ้านสาวอีสานเรียกว่าอุหน่อไม้ครับใส่น้ำใบยานางน้ำมันเป็นขวด
ยังขวดอยู่หลุม
นี่ครับวันนี้ประเทศไทยวิธีทำการทำนะครับบ่าวเหนือเลิกงานมาเมื่อย เลยมาบอกข่าวๆครับ นี่ครับวันนี้สาวอีสานทำ ถือว่าตำตำมะละกอ กับหนึ่งปลาดุก กับอุหน่อไม้ครับ
เดี๋ยวค่อยมากินด้วยกัน
ครับเดี๋ยวกลับมากินน้ำกันนะครับ ครับ วันนี้ก็เสนอเมนู ตำปะกอครับหรือว่าตำก๋วยเตี๋ยวภาษากลางก็
ส้มตำ
ส้มตำ
ปูปลาร้า
อันนี้ปูปลาร้า
อืม
นี่นะเกาหลีก็ได้แค่นี้แล้วครับ แต่ก็น่ากินอยู่นะอร่อย สูตรของสาวอีสานอร่อยครับใส่ปูครับ
ปูดอง
แล้วก็ ปลาดุกนึ่งนึ่งปลาดุก นึ่งใส่ไหบ้านเฮาเนี่ยครับ แล้วก็อันนี้อย่างก็สาวอีสาน
อูหน่อไม้
อุหน่อไม้ถ้าเป็นภาษากลางก็ต้มหน่อไม้ใส่
ใบยะ
ต้มหน่อไม้ใส่ใบยานาง
ใส่น้ำยะนาง
ครับใส่น้ำยานาง
อืม
เนี่ยครับน้ำยานางดำๆเนี่ยครับว่าซื้อรถไทยมันจะเป็นเป็นเป็นขวดเนาะ
ยะนางขวด
แล้วก็ผักกาดขาวลวก ลวกพอสะดุ้งนะครับ
นึ่ง
นึ่ง
อืม
น้ำจะดำเหมือนเหมือนกับน้ำปูอย่างเลยนะเนาะ แต่ผมว่ามันก็อร่อยอยู่นะครับผมชิมชิมอยู่
หวาน หวานหน่อไม้
มันจะหวานหวานกลมกลม นี่นะครับ มาลองชิมของผมนะครับ กินข้าวสวยมานี่ ลองชิมตำมุงสาวอีสาน
กับข้าวเลย
ใส่ปลาเลยครับ ครับ
มาคำใหญ่เถอะ
อืม
ค่อยกิน
อืม
แซ่บบ่
อืม
มันหวานนะ
อืม
แต่ที่จริงมันต้องอืม
ผมขอจะใช้มือนะครับขอใช้มือเนาะ ผมก็อยู่บ้านนอกแล้วเนาะ อืม อะไร
ที่จริงต้องใส่ใบแมงลักไหม
อันนี้
อืม
อ๋อ
ความก่อบ้านไอ้น่ะ
โอ้ที่จริงสาวอีสานว่า ต้องใส่แพ็คพักใบแมงลัก หรือภาษาเหนือก็ผักก้อมก่อบ้านเฮาครับ
ภาคอีสานกับภาคกระตูลาว
อืม
มันเลยหอม
นี่ วิธีวิธีการทำมาได้รู้เนาะอาคลิปหน้าแต่ผมผมบอกก็ย่ออ่ะ สาวอีสานบอกว่า ผมตั้งกล้องก่อน สาวอีสานบอกว่าอันนี้ เป็นหน่อไม้เอามาต้มใส่ น้ำใบยะนาง
อืม
ใส่ใกล้ซุกก็ใส่ใบกำก่อ
ใส่ ใส่หัวไชไคร้น้ำน้ำมัน
ใส่หัวตะไคร้ ใส่หัวตะไคร้พร้อมแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือด้วยผงชูรสหน่อยนึงนะครับ
ชูรส
อร่อยผมว่ามันอร่อยนี่หรอ
ชูรสแทบไม่ได้ใส่ก็ได้เนาะไม่มันหวานอยู่แล้ว
อ๋อ นี่ครับผมบอกสูตรย่อเนาะ อืมอร่อยหัวมันอร่อย มันก็เหมือนเกือบเกือบแกงบ้านเฮานะ แต่มันไม่ได้ปรุง อืม
มันไม่ได้ใส่พริก เลยเอิ้นอูหรือไม่เนาะ
อ๋อภาษาเล่นเลือกเอิญอุเนาะไม่
มันมีพริก
โอ้จะได้ข้าวเหนียวเนาะ
อืม กินแต่ข้าวเหนียวอะไรเท่าแก่ก็ไม่ได้ซื้อแล้วเสียเปรียบ
อืมอร่อย อืม รสชาติจี๊ดจ๊าดเลยครับส้มตำเนี่ย อืม
<laughs> อ่อนเยอะ
ใส่ตะไคร้ อืม อร่อยครับ นึ่งปลาดุก
ได้มือแล้ว
อยากใช้มือเนาะ เออ ข้าวเหนียวข้าวหุงข้าวหุงของเกาหลีมันก็เหนียวนะครับ
อืม
เหมือนกับข้าวญี่ปุ่น
มันก็ของไม่ใช่ข้าวห่อสาลายอ่ะ
อืม อร่อย
อร่อยเนาะไม่ได้ซอยเฮ็ดมันเนี่ย
<laughs> มื้อนี้ไม่ได้ช่วยสาวอีสานทำครับ เริ่มไปถ่ายคลิป อืม
อืมขาปูอ่ะ
อืม
อืม ท้องปู
อันนั้นก็ใช้มือเนาะ
อืม
อืม คนนี้ อยู่เกาหลีกับผักกาดเนาะถูก
ถูกสุด
อืม ได้การเลย อืม จริงต้องแอมด้วยปิ้งปลาดุกเนาะ แต่นี่หนาว
นึ่งกระหลำอยู่
นึ่งก็อร่อย นี่กินซดน้ำอีกเหรอ
แล้วแต่คนมักเลยคนผสดกับผสดกินแต่เนื้อมันน่ะ
แต่มันจะได้ยังเหรอ
น้ำยานางอ่ะ
จะได้น้ำไปยานางแพงเนาะเฮาได้ซื้อ น้ำปลาซื้ออืม กินเป็นตอนนี้ได้ป่ะ
ค่อยๆกิน เป็นก้างเลย อันนั้นท้องปู
นึกว่ากินเป็น เอาเอาทอดปูครับ กับปลาร้าเป็นตอนเป็น นี่นะครับ อืม
แซ่บ ปูดองเขาดองเองก็แซ่บนะ
อืม อุหน่อไม้สิ
อืมปูแล้วไม่
ว่า เกินคำบรรยายเลยครับ อืม
กินข้าวแซ่บเสียมือสิ <laughs> ที่ปลอมได้ยังไง
โอ้ มันหอมมันกลมกล่อม
มันหวานเนาะ
อืม อ่า นี่แหละแบบนี้
เค็มเรื่องปลาพอดี
พอดี
อืม
ข้าวเหนียวเมียข้าวเหนียวมีแต่ต้มเนาะ
อืมต้ม
อืม
นี่มันแซ่บกว่าต้มเนี่ยมันหวานเนาะ
อืม มันหวาน
อืม
ประกาศหนึ่งก็นึ่งข้าวปลานะ
อืมมันผ่าซุปก่อนก็เอาใส่ที่หลัง
อืม
นึ่งแป๊บเดียวถ้าเขานึ่งมือละสีบ่สวย มาลำพอ
มันฮ้อน น้ำไม่เดี๋ยวมาบ้านเนาะ
อืมน้อยกะ น้อยกระปุกหนึ่งอะ กระปุกหนึ่งก็กินได้ สามสี่คาบเพื่อนเนาะ เอาท้องปุ๋ยเหรอ
หมอกินบ่ หมอกินบ่ วันหนึ่งเขาตำ ตำตำหัวกาดขาว พี่น้องที่ดูเนาะ
อืม
เลยทาคลิปตำหัวกาดขาว มันเท่ากับตำอยู่มือ
บ้านเฮาแพงก็มากอกกัน
หัวกาดขาวอ่ะ
อืมแต่อยู่นี่ถูกกว่า
อยู่นี่ หัวผักกาดขาวถูกกว่า มะละกอครับที่ตำหัวผักกาดขาวให้ดูอยู่ มันรสชาติใกล้เคียงกันเลยเนาะ
ค่ากัน
โอ้โห อืม อืม
ค่อยกิน
แซ่บ แซ่บเผ็ดเลย
อ้าวบ้าง
อืม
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 อร่อย
อืม
อืม มันจะซ่อนนะ
บ่ใจมือ อืม เข้า
อืม
ไอ้บ่อิ่มดอก
เอาละ
อิ่มบ่
อืมแล้ว
อืม
ผมอ้วน
<laughs>
<laughs> กลัวอ้วนครับ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นอ้วนจังซั่นอืดติ
<laughs> อร่อยดีไหม เฮ็ดแบบนี้อร่อยดี
แล้วมีหัวตู้ลาวหอม มันต้องกินกับข้าวเหนียวกับพริกจี
เนี่ย
อืมพริกจีกับปิ้งปลาเข็ง <laughs> ปลาสลิดเนี่ย
โอ้อร่อยครับ ฝากช่วยกดติดตาม บ่าวเหนือพากินให้ผมด้วยนะครับ ครับผมในคลิปหน้าดูคลิปหน้าคลิปต่อไปครับ ครับขอบคุณครับ